แต่วางเยอะไม่ได้นะต้องไล่เลยอะ เนี่ยดูดิดู speed ครับคือไวกว่า สี่จุดหก ธรรมดานะบอกก่อนนะ ดู ดู แค่นั้นน้อง มันจะ สี่จุดหก กว่าหรือ สี่จุดเจ็ด ประมาณเนี้ย เออ แกมุมก่อน จี้ตูดปะ จี้ตูดปะ เต็มเซิร์ฟไอสัตว์กูดูทรงแล้วไอสัตว์ เก็บแมงมุมก่อนครับ ตุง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  แต่ว่ามันนี่ perk ถ่วงเกมนะ มันนี่ perk ถ่วงเกมแค่ perk เดียวเอง เครื่องข้างบนนั้นน่าจะต้องทิ้งไปก่อน เอา ต้องซ้ำแล้วครับ เครื่องมันไหลละ เขาน่าจะปั่นเครื่องนู้น เงี้ยวเงี้ยว เราไม่ได้เจออีกคนนึงอ่ะ แขวนระเบิดไม่ได้ใช้เขาหายไปเลยเจ๊กอ่ะ ผมหาเจ๊กไม่เจอ โอ้จะเสร็จสามเครื่องเลยเนี่ย ต้องรีบคายนี่แล้ว ต้องรีบคายนี่แล้ว เครื่องนี้ต้องปล่อยไปทำอะไรไม่ได้ ต้องไปเครื่องนู้น เฮียปั่นไวมาก มับ โอ้โหเชี่ยปั่นไวมากๆครับปั่นหกเครื่องอะเกมเนี้ย ตูตรงนี้ประตูหนึ่ง สัตว์เพลินเลยเดี๋ยวมึงอะ ยากพอมีถ่วงเกมไม่ผมไม่เจอเจคด้วยครับถ้าผมไปเจอเจคผมจะได้ใช้เสาแขวนระเบิดนะ เขาเซตด่านมาด้วยเห็นเปล่าด่านนี้วิ่งเร็วแค่ไหนก็ยากครับมันโดดจุกเด็กอ่ะ เออ ถ่วงเกมมีครับแต่ผมไม่ได้ใช้ผมยังไม่ได้แขวนระเบิดเลยสองทีไม่เห็นเหรอแต่แกถ้าผมได้ใช้แขวนถ้าไม่ใช่ด่านนี้น่าจะได้อยู่ครับ เออ เอาไง อันนี้มีโฮปแน่เลย ใช่ครับมีโฮปแต่ตายยากไปแล้วมีโฮปกับสามเปอร์เซ็นต์ ดูดิโฮป สุดปะ โอ้โหมันรอดอ่ะเนี่ยไอ้เหี้ย อ้าวไม่รอด ยังไงอ่ะ ใช่บัตรลัดไม่ขึ้น เซอร์ที่วิ่งร้อยสิบสินะใช่ อ๋อโอเค ไม่ใช่ ทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นโฮปใช่ไหม โป มีโป โอเครู้ยังทำไมมันปั่นเร็ว ผมยังงงเลยว่ามันปั่นหกเครื่องได้ยังไงวะ ผมว่าผมก็ไล่ไม่ได้นานขนาดนั้นนะมันปั่นหกเครื่องเลย อืม โอเครู้ยังทำไมรู้ยังทำไมมันถึงปั่นไว สมาธิเหนือพิกัดเนี่ยผมว่ามันกดแบบว่ากดโดนแบบติ้ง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 รัวๆอืม เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นมันมันจะเป็นสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่ผมวิ่ง สี่จุดเจ็ด เก็ตปะมันวิ่งแค่มันวิ่งแค่สี่มันวิ่งแค่ สี่จุดสี่ อ่ะแต่ผมก็ยังตามมันไม่ทันอยู่ดีงงไหม อืม อืม งั้นแสดงว่าตานี้คือถือว่าผมค่าสี่นะอืม ตานี้คือผมถือว่าผมค่าสี่นะโอเคนะ แล้วก็กูได้ปราบโปรด้วยนะไอ้เหี้ยเหี้ยจริงๆไอ้สัตว์เนี่ยผมรู้รู้อันเนี้ยแล้วแล้วทุกคนดูนะว่าไอ้คนที่มันโปรเนี่ยมาจากแพลตฟอร์มไหนเนี่ย ไอแพลตฟอร์ม Epic Store นี่คือที่สุดเลยเว้ยผมก็ว่าแล้วตอนแรกที่มันตอนแรกที่ผมตีมันล้มอ่ะมันยังวิ่งไม่ไหวใช่ปะถ้าเกิดมันมี สิบเปอร์เซ็นต์ มันโดนตีผมมันโดนผมตีล้มได้ไงตั้งแต่ตอนช็อตแรกเข้าใจปะ โอ้โหลงมาจากเสาเลยแม่งวิ่งไวเชียร์ไอ้เหี้ย แล้วเล่นโปรยังตายอ่ะไอ้เหี้ยโง่ดีว่ะไอ้สัตว์ มึงปรับโปรมาขนาดนั้นมึงวิ่งออกประตูไปเมื่อกี้ไม่ต้องพับไม้ก็รอดแล้วแม่งเดินตามไม่ทันโคตรโง่เลยไอ้เหี้ย
คุ้มละขอบคุณครับห้าร้อยห้าสิบห้า
โง่ปะมึงว่ามันโง่ปะไอ้เหี้ยมันรู้มันรู้ทั้งรู้ว่าตัวเองวิ่งไวอ่ะแทนที่จะวิ่งออกประตูไปเออแต่ก็ก็ไม่แปลกหรอกก็ถ้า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 เกิดไม่โง่ก็คงไม่ใช้โปรหรอกอืม ใจเย็นใจเย็นไม่ไม่ได้ไม่ได้ใจร้อนอะไรเลยครับนี่ผมไม่ได้ใจร้อนอะไรเลย ผมไม่ได้ใจร้อนอะไรเลยครับฮัลโหล ไม่ต้องบอกให้ผมใจเย็นเพราะผมไม่ได้ใจร้อนอะไรเลยครับอันนี้ผมฆ่าโปรได้ด้วยซ้ำครับผมจะใจเย็นผมจะให้ผมใจร้อนเรื่องอะไร ไล่ไม่ได้ไม่ได้ไล่ไม่ได้ไล่นานขนาดนั้นนะผมไล่แต่ละคนผมได้เก็บแมงมุมมาผมตีล้มตีล้มแขวนแขวนตีล้มตีล้มแขวนแขวนมันจะปั่นหกเครื่องเลยเหรอวะทุกคนเก็ตปะ มันเอาเวลาไหนไปปั่นหกเครื่องวะไอ้เหี้ย มันเอาเวลาไหนไปปั่นหกเครื่องไอ้สัตว์ เก็ตไหมผมมันผมไม่ได้ผมไม่ได้ไล่นานกับแบบว่าหูไม่ได้โดนจุกมีแค่ตอนไล่เมคช็อตเดียวที่นานแต่ก็มันมันไม่น่าจะถึงหกเครื่องอ่ะอ่ะถ้าเกิดปั่นเครื่องขวาล่างเสร็จก็ยังพอเข้าใจมันเสร็จอีกเครื่องนึงได้ประเด็นอ่ะมันปั่นหกเครื่องเลยอ่ะไอ้เหี้ย เออ